สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยแป้งก็มีกิจกรรมดีๆจาก TrueMoney Wallet นะคะมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รุ้นรับรางวัลกันค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วด้วย ทาง TrueMoney Wallet นะคะเขาก็ได้มีกิจกรรมมินิเกมค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเล่นแล้วก็รุ้นรับรางวัลนะคะ กว่า เก้า ล้านบาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใจป๋าสุดๆเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ และก่อนที่เราจะไปร่วมสนุกกันนะคะ ต้องไปโหลดแอป TrueMoney Wallet มาในโทรศัพท์มือถือซะก่อน หลังจากที่ลงแอป TrueMoney Wallet แล้ว ให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินให้เรียบร้อยเลย และก็ถึงเวลาการเล่นกิจกรรมกันแล้วค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะร่วมสนุกกันง่ายๆเลยนะคะ โดยกดไปที่กิจกรรม ล่าขุมทรัพย์กับแก๊งซานต้าเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เจอกับมินิเกมแบบนี้ ว้าว ลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาทเลยทีเดียว โดยมินิเกมนะคะ ก็จะมีให้เราเล่นถึง สิบสาม ด่านด้วยกันค่ะ ว่าแล้วเรามาเริ่มกันที่ด่านหนึ่งเลยดีกว่า ในการเล่นมินิเกมนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าง่ายแสนง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เอียงโทรศัพท์ของเราตามที่ต้องการ จากนั้นเนี่ยก็กดลุ้น แค่นี้เนี่ยก็ได้รางวัลแล้ว ง่ายแสนง่ายเลยใช่ไหม พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ชักจะติดลมแล้วสิ แต่ความพิเศษของกิจกรรมนี้นะคะ อยู่ที่ด่านหลังๆค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่จากกิจกรรมนี้ด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นในด่านที่สี่ขึ้นไปนะคะ เราจะต้องหาเพื่อนมาช่วยปลดล็อกด่านซะก่อน โดยการปลดล็อกด่านนั้นเนี่ยเราจะต้องชวนเพื่อนที่ใช้ TrueMoney Wallet นะคะ มาอยู่ในแก๊งซานต้าของเราค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้รับสิทธิ์ในการลุยด่านมาอีกหนึ่งสิทธิ์ วิธีการชวนเพื่อนนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ เพียงแค่ให้เราเนี่ยโอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะคะ ไปให้เพื่อนคนนั้น และให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยโอนเงินกลับมา เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ลุยด่านกันอีกสิทธิ์หนึ่งแล้ว ว้าวว้าวตอนนี้นะคะแป้งก็ได้ปลดล็อกด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ เวลาเราเล่นด่านที่มันมีรูปหีบสมบัติเนี่ย เราก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแป้งจะได้อะไร ว้าว ได้บัตร TrueMoney ด้วย เย้ บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ เพราะว่ารางวัลใหญ่เนี่ยยังมีอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy เอส เจ็ด นะคะ หรือว่าบัตรเงินสด TrueMoney บัตร Stream ตั๋วหนังเมเจอร์ Dunkin' Donuts JOOX วี ไอ พี และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ใครอยากได้รางวัลเจ๋งๆ ก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะ อุ๊ย รอบนี้มี Samsung Galaxy เอส เจ็ด ด้วยค่ะ อุ๊ย มาดูดีกว่าว่าแป้งจะได้ไหมนะ โอ้โห ได้บัตร Steam ก็ยังดีนะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของเขาแรงจริงๆ ยังมีรางวัลใหญ่สำหรับเกมเมอร์อยู่อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมแชร์ภาพลุ้นรางวัลค่ะสำหรับใครที่เล่นด่านไหนเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแคปภาพหน้ารับรางวัลมาด้วย จากนั้นนะคะให้เข้าไปที่ Facebook ของท่านค่ะ แชร์ภาพที่เราแคปไว้นะคะ เปิดเป็นสาธารณะ และก็ แฮชแท็ก WalletSanta แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้น PlayStation Pro โฟร์ ได้ทุกวันวันละหนึ่งเครื่อง ตั้งแต่เริ่มกิจกรรมเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ ถ้าโพสต์กันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูประกาศผลได้ที่ Facebook TrueMoney Wallet ด้วยนะจ๊ะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง TrueMoney Wallet นะคะ ที่ใจป๋าขนของรางวัลเนี่ยมาให้พวกเราได้ร่วมลุ้นสนุกกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมไปโหลดแอป TrueMoney Wallet กันมาเยอะๆนะคะ จะได้มาร่วมเล่นสนุกกันสำหรับวันนี้นะคะ แป้งขอตัวไปล่าสมบัติกันก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ดาวน์โหลดแอป TrueMoney Wallet ได้ที่ App Store และ Play Store ใช้ฟรีทุกเครือข่ายเลยนะจ๊ะ